ที่ครูบอกว่าใครอยากขายที่ขายบ้านได้ครูพูดหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าเราอยากมากๆเหมือนเราไปกดดันตัวเอง มันจะไม่มีการปล่อยวางแต่ถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกระบวนเลยจุดธูปแล้วบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วเอาเงินไปฝังไว้ที่ที่ดินแล้ว ทำทุกอย่างแล้ว แล้วไงต่อคะ ใจวางหรือยัง ใจต้องวางค่ะเพราะคุณไปบังคับใครไม่ได้เข้าใจหรือยังคุณบังคับคนซื้อไม่ได้นั่นแหละพูดง่ายๆต่อให้คุณร้อนอกร้อนใจต้องขายให้ได้มันจะต้องได้ภายใน3วันถ้าไม่ได้ตายแน่ตายแน่ๆค่ะก็คือตายต้องตายแน่ๆเพราะอะไรเพราะคุณกำลังบังคับตัวเอง คุณไปบังคับใครไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นคุณต้องยอมรับว่าตายแน่ๆยังไงก็ตายแน่ๆอย่างเงี้ยค่ะเพลงก็มานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวางใจ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะขายได้จริงถ้าคุณเชื่อใจในจักรวาลต่อบุญที่คุณทำต่อสิ่งที่คุณทำเรียบร้อยจบครบกระบวนความแล้วคุณต้องเชื่อใจในตัวคุณเองค่ะง่ายแค่นั้นจริงๆ